เพื่อนๆ วันนี้พี่น้ำมนต์กับน้องน้ำเพชร พวกเราอยู่ที่ที่ไหน สุขประชามาร์เก็ตฉลองกรุงค่ะ
ค่ะ
น้องเพชรวันนี้เรามาทำอะไรคะ
เรามาเล่นทรายครับ
เรามาเล่นทราย
ได้ด้วยนะ
ทำไอติมจากทรายค่ะ ตอนนี้น้องเพชรทำไอติม
แม่ค้าขายไอติมเหรอครับ เอาไอติมรสช็อกโกแลตกับ รสชาเขียว ที่หนึ่งครับ
โอเคว่าหนูทำเล็บมา
นี่ครับ ที่ตัก
โอเค
ตักตักจากนั้นดิ
ตักตักตักนี่ครับตักไอติมตรงนี้ครับ
น้องเพชร ใช่อันนั้นคือถังไอติมนะเพื่อนๆ โอ้ อันนี้รสอะไรน้องเพชร
สตรอเบอรี่ได้ปะ
รสสตรอเบอรี่ ว้าว
เกอร์ไปไม่ติดไม่ติดตายนะ
<laughs>
เกอร์ไปไม่ติดตาย
ทำไอติมจากทราย
ล้นแล้วล้น
เล่นไอติมจากทราย
ร้อนน่ะพี่มนต์มันไป มันติดทำล้นเนี่ยมัน
ไอติมหกแล้ว
อุ้ย ครับ
อุ้ยล้นกลวยแล้ว
กี่บาทครับ
จ่ายตังค์ด้วยพี่น้ำมนต์
ห้าบาท
ห้าบาททำไมถูกจังเลย โอ้
มือละ
ห้าบาท
ไปล้างมือ
กินขออีกดีกว่าเอารสช็อกโกแลตด้วยครับ
คราวนี้เอาช็อกโกแลตพี่น้ำมนต์เอาช็อกโกแลตเอาน้องเพชรตักให้เลย เอาล้นๆเลยนะ แม่ค้าวันนี้แม่ค้าใจดี
ไว้
แม่ค้าแม่ค้าให้เยอะเลย
ด้วย มันต้องลองมาทำตลอด
ว้าว แม่ค้ากำลังทำไอติม
แย่
อันนี้รสอะไรน้องเพชร เมื่อกี้สตรอเบอรี่แล้ว อันนี้รสอะไรนะ ลูกค้าสั่งรสอะไร แม่ค้าหลงหลงลืมลืม
ช็อกโกแลต
รสช็อกโกแลต
ลด ลดแล้วครับ
<laughs> แม่ค้าหลงหลงลืมลืมค่ะเพื่อนๆ โอเคแม่
ขอรสมะนาวอีกครับ
อันนี้รสมะนาว ตักให้ลูกค้าเลยค่ะ แม่ค้าน้อย
ตักให้หมดเลย
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.
โอ้ พี่หมดตายนะ
โอ้ยกินแล้วทุกคน โอ้ย
ว้ายสามกล้วยแล้วเพื่อนๆ
กินเลย อ้ำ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  อร่อยมากเลยครับเพื่อน
หนูจะเทแล้ว อยากเท
ไอติมสามรสครับเพื่อนๆ
อุ้ยขาหนู
โอ้จะหล่นแล้ว
หนู
<laughs>
หนู ให้ขามันหายให้ขาหนูหาย นี่ขาหนูไม่หายแล้ว
ค่ะน้องเพชรหายแล้ว
อ้าว ช่วยด้วยช่วยด้วยขาหนูตก
ปิดด้วย
โอ้ย หล่นแล้ว อุ้ยควันออกเลย โอ้ย
เขย่า เขย่ารอบซ้าย
นี่ใส่
ใช้อันนี้ดีกว่า
Off to Texas two by two, off to Texas two by two, off to Texas two by
นี่หนูใส่ด้วย นี่อันนี้ของหนูอ่ะใส่ลงไปโอ้
มีเครื่องร่อนทรายด้วย
โห ไปเลย
ขอขอ
อ้าว เฮ้ยดีดูดีดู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 
ได้เยอะยังน้องเพชร
ยังเยอะเยอะเยอะ เล่น
เออไม่ไม่ไม่
ไป เลอะ
เทเทซ้าย
นี่ นี่น้องเพชรจะซื้อมาไหนนะนี่ดูสิสวยอ่ะ
โอ้ร่อนทราย คัดแยกหินออก
เด็กนี่มันต้องเล่นแล้วแหละเบิบ ไม่แย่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  แม่หนูไม่เอาอะไรอ่ะ หนูอยากขออยากตามถอดหมด นี่โลโก้หนูตักไงให้กินก่อน หล่นไหมอ่ะเพื่อนหล่น
แล้วพี่น้ำมนต์อันนี้อะไรอ่ะพี่มนต์
หนูเล่นปูอยู่ค่ะ
นี่เครื่องรดน้ำครับที่รดน้ำต้นไม
ไม่มีน้ำหรอก
อ๋
้
ไม่มีน้ำรถจักรก็ไม่ได้ตาแรง
อ <laughs>
ต้องรดต่อ
ดูดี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 
อ่ะ
ลูกค้าซื้อไอติมเหรอครับ เอารสอะไรดีครับ
รสช็อกโกแลต
อ่ะรสช็อกโกแลต พี่มนต์จับผู้ถังไว้ด้วย เดี๋ยวล้ม อ่าทำไอติมให้ลูกค้าเลย ลูกค้ารสช็อกโกแลต
หนูเล่นให้เสร็จนะเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูเล่นแล้วนะ
ใส่นมไหมลูกค้า
ไหม
ใส่ค่ะ
ใส่
หนูต้องต้องต้อง
ใส่นมด้วยใส่ถั่วไหม ใส่ถั่วไหม
ใส่ค่ะ
ใส่
ว่าหนูต้องเอาได้ไม่ใส่หนูต้อง
เอารสอะไรอีกลูกค้า พ่อค้าจะได้ทำครั้งเดียว
เอารสสตรอเบอรี่ค่ะ
<laughs> รสสับปะรด อ่ะแล้วรสอะไรอีก ถ้วยหนึ่งเอารสอะไรอีก เอารสอะไร ชาเขียวไหม เอารสชาเขียวพ่อค้า รสชาเขียว ทำไอติมจากทราย
ใส่ช็อกโกแลตไหมครับ
ใส่ค่ะ
ถ้วยละกี่บาทพ่อค้า
ถ้วยละสิบบาทครับ
ถ้วยละสิบบาท ลูกค้าเตรียมตังค์ด้วยนะ
นี่ใส่ใจลงไป
เอารส
ลูกค้าเตรียมตังค์ด้วยนะ
เอารสอะไรอีกครับ ลูกค้า
เลิกไปเนี่ย
รสอะไรอีก
เอารสกะทิเนาะ เอารสกะทิพ่อค้า ใส่นมเยอะๆนะพ่อค้า
ได้เลยจ้า
ของเขาก็มีของเรา
ขายดีไหมพ่อค้า
ขายดีมากเลยจ้าวันนี้อากาศร้อน
อากาศร้อน
เออ
ไอติมขายดีน่ะ
โอ้
แม่หนูชอบกินไอติมช็อกโกแลตนะ
เยอะๆเลย
เขา
เสร็จแล้วจ้าลูกค้า ทั้งหมดสามสิบบาทจ้า
จ่ายตังค์ด้วยลูกค้า
สิบบาทจ้า
อุ้ย
ยกขึ้นพี่
ไป
ยกขึ้นหน่อยพี่พ่อค้ายกขึ้นหน่อย
จ้า
ยกลูกค้ายกขึ้นหน่อยพ่อค้ายกขึ้น
งั้นงั้น
ว้า
อ่า
ว้าวได้เยอะมาก
โอ้หลง
นี่หนูต้องใส่ใจในมือหนูมันนะก่อน
อ้าวลืมทอนเงินเลยลูกค้า ค้าจ่ายห้าสิบบาททอนเงิน
พ่อค้าพ่อค้าหันหน้าไอติมมา
หนูเคยไปทำเล็บใหม่แล้วสวยมาก
ครั บ
ตั้งให้ดีๆ ตั้งให้ดีๆ ว้าว ไอติมสามสี สามรสน่ากินมากเลย
ไปมันเลิกไปไป
ขายดีๆนะพ่อค้า
ครับ
ปังๆจ้า มาขายทุกวันไหมพ่อค้า
ขายทุกวันเลยจ้า ไม่มีวันหยุดจ้า
โอ้ยิ่งหน้าร้อนเนาะขายดีเนาะพ่อค้า
ใช่
วันหลังทำรสมะม่วงด้วยนะตอนช่วงหน้าร้อนนี่มะม่วงสุกพ่อค้า นะไอติมรสมะม่วงนะ
ครับ
อิ่มยังไอติมอ่ะ
หิวยัง
กินไปนี่ไม่เย็นเนาะ ไปไม่เย็นแต่หิมะเย็น นี่
แล้วลูกค้าทำอะไรน่ะลูกค้า
ลูกค้าทำอะไร
เล่นนั้นใส่อันนี้ไหม โอเคอย่าใส่ ใส่ได้ เราไม่ที่รถด้วยไม่รถได้
วันนี้มีเพื่อนมาเล่นด้วย
อ้าวน้องเพชรนะ ว่า น้ำมันจะจำ
อันนั้นรูปอะไรพี่มอน
ต่อครับ
อ๋อทำรูปเต่าทำทรายเป็นรูปเต่าเพื่อนๆ
พี่มนหนูจะจำได้ดูดค่ะ
ทรายดูด ต่อด้วยบิงชู เย็นๆค่ะเพื่อนๆพี่น้ำมนต์ พี่ซื้ออะไร น้ำมนต์พี่น้ำมนต์ซื้ออะไร บิงชู ว้าว อ่าเหนื่อยจะเล่นทรายมากิน บิงชูกับพี่มนต์น้องเพชรนะคะเพื่อนๆ อร่อยไหมน้องเพชร อร่อยพี่มนต์อร่อยไหมครับ
ครับ
อร่อยมาทานกับพี่น้ำมนต์น้องน้ำเพชรนะคะเพื่อนๆ
รบกวนกดติดตามให้ช่องพี่มนต์น้องเพชร Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย